สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่27ข้อ6ถึงข้อที่10นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเงินโลหิตนะครับพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าผู้มหาปุโรหิตจึงเก็บเอาเงินนั้นมาแล้วว่าเป็นการผิดกฎหมายที่จะเก็บเงินนี้ไว้ในคลังพระวิหารเพราะเป็นค่าโลหิตเขาจึงตกลงกันว่าให้เอาเงินนี้ไปซื้อทุ่งช่างหม้อสำหรับเป็นที่ฝังศพคนต่างบ้านต่างเมืองเหตุฉะนั้นเขาจึงเรียกทุ่งนั้นว่าทุ่งโลหิตจนทุกวันนี้ครั้งนั้นก็สำเร็จตามพระวจนะที่ตรัสโดยเยเรมีผู้เผยพระวจนะซึ่งว่าเขารับเงิน30เหรียญซึ่งเป็นราคาของผู้นั้นที่เผ่าพันธุ์แห่งอิสราเอลบางคนตีราคาไว้และไปซื้อทุ่งช่างหม้อตามที่องค์พระเจ้าทรงบัญชาข้าพเจ้า จากพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนะครับเงินจำนวนนี้ในข้อที่6ได้พูดถึงบอกว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินเปื้อนเลือด เขามีความรู้สึกว่าเงินนี้คือเงินเปื้อนเลือดนั่นเองก็ไม่เหมาะขอบคุณพระเจ้าตรงไหนรู้ไหมครับจริงๆทุกคนรู้ว่าอะไรคือความผิดไม่ว่าพวกปุโรหิตเนี่ยนะครับจะไม่ยอมรับความผิดนั้นแต่เขาก็รู้ว่าอะไรคือความผิดดังนั้นเองในจุดนี้เราได้ข้อคิดนะเกี่ยวกับเรื่องของเงินเปื้อนเลือดว่ามนุษย์ทุกคนรู้ว่าอะไรคือความบาปมหาปุโรหิตรู้ดีพวกปุโรหิตร่วมมือกับยูดาสแม้ยูดาสจะเป็นคนทรยศพระองค์แต่พวกเขารู้ดีว่าเงินนี้คือเงินเปื้อนเลือด เป็นเรื่องน่าตลกตรงที่ว่าเขาไม่กล้าเก็บเงินเปื้อนเลือดนี้เอาไว้กลัวเป็นมลทินแต่ที่เขาทำลงไปเนี่ยเขาไม่กลัวเขากลัวแค่การเก็บเงินนั้นนะครับไม่กล้าเก็บเงินเข้ามาในคลังพระวิหารกลัวคลังพระวิหารจะเป็นมลทิน แต่ไอ้สิ่งความบาปที่เขาทำลงไปเขากลับไม่คิดบางคนก็แปลกๆนะครับมีคนจำนวนมากรู้สึกการกระทำผิดระเบียบทางศาสนามันเป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่าการทำผิดต่อพระเจ้านะฮะนั่นคือประการที่1ครับมนุษย์รู้ว่าอะไรคือความบาปอันที่2ครับมนุษย์พยายามจะหาวิธีหนีความผิดครับในจุดนี้ก็ทำยังไงครับ ในข้อที่7เงินนี้เป็นเงินผิดใช่ไหมฮะเป็นเงินที่เขาเรียกว่าเป็นเงินโลหิตเขาก็เลยไปซื้อทุ่งช่างหม้อแน่นอนเขาไม่กล้าเอามาให้ชาวยิวฝังด้วยเพราะถ้าชาวยิวฝังจะกลายเป็นมลทินเขาก็ซื้อไว้ให้คนต่างชาติเอาไปฝังอย่างที่ผมบอกนะครับมันเป็นเรื่องที่ตลกดีว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับ รู้ว่าอะไรเป็นความบาปแต่ก็ยังทำต่อไปและพยายามจะหาวิธีหนีความผิดโดยการใช้ เนี่ยเป็นเงินกุศลนะไปซื้อที่ดินสำหรับคนต่างบ้านต่างเมืองมาฝังเป็นการกุศลที่ดีแต่สำหรับชาวยิวไม่กล้าให้ไปฝังกลัวเป็นมลทิน นะครับผมไม่เข้าใจตรรกะของพวกเขานะครับว่าตรรกะเขาคิดอะไรแต่เข้าใจว่าหลายคนเพื่อการปลอบใจว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดอะไรมากมายก็เลยทำแบบนั้นวันนี้หลายคนเป็นแบบพวกปุโรหิตหรือเปล่าครับ รู้ว่าอะไรความผิดแต่เราก็ยังมีข้ออ้างอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเพื่อจะทำความผิดนั้น โดยมีข้ออ้างปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรทำได้เพราะอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ซึ่งความจริงแล้วพระวิญญาณก็ตรัสกับเราในใจว่าไม่ควรทำในเสคาริยาบทที่11ข้อ13พระคัมภีร์บอกว่าโยนเงินนี้เข้าไปในคลังคือเงินก้อนงามที่เขาจ่ายข้าพเจ้าดังนั้นข้าพเจ้าจึงเอาเงิน30เชเขนโยนเข้าในพระคลังในพระนิเวศของพระเจ้าเป็นคำทำนายเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์เจ้าว่าเขาจะขายพระเยซูคริสต์นะฮะแล้วก็เขาจะเอาเงินเนี่ยโยนเข้าในวิหารก็เป็นจริงดังว่านะครับขอบคุณพระเจ้าครับทุกคนต้องรับผิดชอบการทำตนเองแม้ว่าเราพยายามคิดจะหนียังไงก็ตามสุดท้ายผู้ปุโรหิตเหล่านั้นก็ต้องรับผิดชอบการกระทำของพวกเขาวันนี้นะครับในจุดนี้เงินโลหิตทำให้เราเข้าใจว่ามนุษย์รู้อยู่แล้วครับอะไรคือความบาปและมนุษย์พยายามจะหนีความผิดนั้นโดยหาข้ออ้างต่างๆแต่นั่นแหละครับพระเจ้าต้องการการจับใจใหม่อย่าหาข้ออ้างที่จะทำบาปเลยครับกลับใจกับพระเจ้าจริงๆขอพระเจ้าเมตตาครับ